ก็อยากเรียนถามนะคะ อ่า ท่านผอ.แล้วก็ทุกท่านนะคะ จากปี หกสอง ที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ก็จะมีการสำรวจโดยใช้ทีมกลางนะคะ มาสำรวจนะคะ ให้ตรงไปตามหลักวิศวกรในการก่อสร้างประตูหน้าต่างนะคะ ที่ได้มาตรฐาน ทีนี้เนี่ยมันมีเหตุในพื้นที่ก็คือพี่น้องชาวบ้านชุมชนเข้าไม่ถึงนะคะ เข้าไม่ถึงอย่างไรนะคะ น้ำ เอ่อ ท่วมเนี่ยพอมาประเมินตามหลักวิศวกรก่อสร้างอ่ะ บ้านพี่น้องอยากจะใช้สังกะสีเนี่ยมาทำเป็นผนังเนี่ยไม่ได้ถูกประเมินนะคะ แล้วการก่อสร้างบ้านเรือนเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าใช้ปี หกสอง นะคะ ถ้าทำห้องส้วมเนี่ยออกจากพ้นชายคาบ้านเนี่ยไม่ประเมินนะคะ แล้วก็ เอ่อ ประตูหน้าต่างวัสดุที่ไม่สอดคล้องในการก่อสร้างเนี่ยไม่ถูกประเมินนะคะ ก็จะมีพี่น้องได้ ห้าร้อย หกร้อย สองพัน สามพัน นะคะ ที่วังสว่างนะคะ ท่วมมิดหลังคา ถ้าบอกว่าต้องน้ำป่าไหลหลากล้มพังทั้งหลังเนี่ย คือหลังคามันรั่ว มันก็ยังยืนอยู่เวลาน้ำลงอะค่ะ มันมองไปเพดานก็โหว่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นหลังค่ะ สังกะสีก็ยังอยู่ ซากมันอยู่ครบ แต่ว่ามันถ้าไม่เอาออก มันจะพังทับหัวอย่างนี้ ก็ไม่ทราบว่า เออ ก็ยังบอกว่ามันไม่ได้พังเสียหายทั้งหลังอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นเกณฑ์ที่อยากจะสะท้อนว่ามันก็เข้าไม่ถึงนะคะ ก็มีหลายกระแสนะคะ พี่น้องที่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย เอ่อ ที่ทำให้พี่น้องเข้าไม่ถึงกรอบระเบียบนะคะ ในการที่มาพิจารณาเนี่ยค่ะ เอ่อ ดิฉันก็เลยอยากจะสะท้อนว่าพี่น้องที่คนยากคนจนแล้วก็น้ำขังนานๆเนี่ยค่ะ เอ่อ พอไปเปรียบเทียบกับคนที่ก่อสร้างตามหลักวิศวกรก่อสร้างที่ เอ่อ มีแบบมีแปลนน้ำท่วมนะคะ เอ่อ ทรุดเท่าไหร่โครงสร้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตรงนี้มันจะมีความแตกต่างก็ทำให้พี่น้องเกิดความเข้าใจนะคะ เอ่อ ว่าทำไมคนนั้นได้น้อยคนนี้ได้มากเกิดมีปากมีเสียงก็ ก็จะมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นการเอื้อให้คนที่มี เอ่อ มาตรฐานคุณภาพชีวิตที่มีการก่อสร้างที่ดีกว่า ก็ย่อมได้สิทธิ์นั้นไป คนที่มือสั้นนะคะ กำลังก็อ่อนอยู่แล้วเนี่ย เข้าไม่ถึง สามร้อย ห้าร้อย พัน สอง สามพัน ประมาณนี้นะคะ
ครับครับขออนุญาตตอบเรื่องของที่คุณอัชวันนะนะก็คุยกันหลายรอบนะโทรหาผมในช่วงแรกๆนะ คือประเด็นก็คือเรื่องของการพิจารณาความเสียหายจริงแล้วก็คือ เราเคยพูดกันตรงๆตอนนี้คือไม่ไม่อยากจะย้อนกลับไปโทษใครในเรื่องของปีหกสองที่ผ่านมานะครับแต่สำหรับปีนี้นะครับทั้งทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนกลางส่วนพื้นที่นะครับแล้วก็ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วผมได้ไปชี้แจงที่มันไม่น้อยกว่าห้าครั้งสำหรับเวทีเวทีหลักๆทีมประเมิน นะครับก็คือให้ประเมินตามความเสียหายไม่ใช่ไปยึดโครงสร้างที่เป็นมาตรฐานหรืออะไรต่างๆคือเป็นที่อยู่อาศัยประจำมีบ้านเลขที่กับที่อยู่อาศัยประจำไม่มีบ้านเลขที่เนี่ยที่เป็นของประชาชนนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้ที่ว่าน้ำท่วมมิดหลังคาเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยได้สังกะสีอะไรต่างๆที่เป็นไปตามความเสียหายจริงนะครับคือไม่เกินครัวเรือนละ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทได้ยืนตามตรงนี้ครับก็คือขอให้เป็นวัสดุเดิมที่เกิดความเสียหาย อ่าเป็นสังกะสีเป็นกระเบื้องเป็นสันไทยเป็นอะไรก็ตามก็ตามแต่เป็นวัสดุเดิมที่เกิดความเสียหายถ้าเป็นหลังคาส่วนประตูหน้าต่างก็ไม่ว่าจะเป็นประตูกระจกประตูไอ้หน้าต่างกระจกหรือเป็นไม้ เป็นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นวัสดุเดิมเขาก็จะประเมินตามความเสียหายแล้วก็วัสดุเดิมที่ใช้นะครับทางนี้ก็คุณอัชวันไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ปีนี้มีความชัดเจนแน่นอนเพราะจริงๆก็คือเราบอกระเบียบหลักเกณฑ์ตัวนี้ไว้ชัดอยู่แล้วแต่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนในบางอย่างนะครับก็จะมีการแก้ไขปัญหาไปในปัญหาที่เจอนะครับแต่ถ้าเกิดมีข้อสงสัยประการใดการประเมินแล้ววัสดุชิ้นนี้หรือไม่ได้ถูกประเมินตามนี้นะครับตามหลักเกณฑ์ที่เขียนไว้ก็คือประสานผมมาได้เลยนะครับจะได้ว่าทีมไหนที่ลงไปพื้นที่ไหนลงไปนะครับเราจะได้มีชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่ที่ลงไปเกิดความชัดเจนนะครับ